اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى أرح نفسك بالتدبير. ในหนังสือเนี่ย ใช้ ตะดียะห์ด้วยกับบา ฮัรฟุลจัรบิตตัดบีรีบิตตัดบีรี แต่ หนังสือทั่วไปเนี่ย เขาจะใช้ มิน นะมินัตตัดบีรี กะละอัลลศอวาบ มินัตตัดบีรี Kata muallif นะ ผู้ประพันธ์หนังสือฮิกัม นั่นก็คือเชคอิบนุอะฏออิลละห์อัสสกันดารีได้กล่าวว่า อาริฮ นัฟซะกะบิตตัดบีรี เป็นฮิกมะห์ที่สี่นะ แต่ฮิกมะห์ที่สี่เนี่ยไม่ได้จบแค่นี้ ก็มีต่ออีกว่า บรรทัดที่สองนับจากข้างล่างฟะมากามบิฮิฆอยรุกะอันกะ ลาตะกุมบิฮิลินัฟซิกะ แต่ข้อใหญ่ใจความมันอยู่ที่ประโยคเนี่ยสำคัญมากเลย ถ้าพลาดจากตรงนี้ปุ๊บมันจะไม่เข้าใจฮิกมะห์ที่สี่เลย อาริฮ นัฟซะกะ แปลตามภาษามลายูเลยนะ Senangkan olehmu akan dirimu. Senangkan ถ้าภาษาภาคใต้ก็ เสน่ห์ใช่ไหม บ้านเราก็สนีนะเปาะสนีนะ นะ ก็คือสบาย นะก็คือทำให้สบายกันแล้วกัน senangkan olehmu ทำให้สบายนะ akan dirimu กับตัวของท่าน Daripada นะถึงว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นบามันก็ต้องแปลตรงนี้ต้องใช้คำว่า dengan ใช่ไหม นะ แสดงว่าภาษาอาหรับเนี่ยมีนัตตัดบีรี เพราะว่าอะไรมลายูแปลว่า daripada ตัดบีร ทำให้สบาย จากการตัดบีร ตัดบีรเนี่ยแปลเบื้องต้นก่อนก็คือการ ทำการจัดให้มีแบบแผน ทำอะไรให้เป็นแบบแผน ถ้าแปลแบบคร่าวๆตรงเนี้ยมุสลิมกำลังบอกว่า ทำสบายๆนะกับแผน นะทำสบายๆกับแผน อาจจะหมายความว่า ไม่ต้องมีแผนอะไรก็ได้ นะอาจจะหมายความว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องมีแผนอะไรก็ได้ แต่ไม่ได้ฟันธงนะความหมายตรงเนี้ย ยะติมานว่าอาจจะหมายความว่า เราไม่ต้องทำแผนหรอกจะทำอะไรไม่ต้องทำแผนหรอก หรืออาจจะมีความหมายว่า <coughs> ให้ทำแผนขึ้นมา เราจะมีโปรเจกต์หนึ่ง ให้เราทำแผนขึ้นมา ไม่ว่าโปรเจกต์นั้นจะเป็นเรื่องดุนยาก็ตามหรือเรื่องอาคิเราะห์ก็ตามนะให้มีแผนขึ้นมา ภาษา บริหารเขาเรียกว่า planning ให้ทำแผนขึ้นมา แต่ว่า ใจเราอย่ายึดติดนะ เพราะฉะนั้นความหมายเนี่ย อิฮติมานได้สองอย่าง อิฮติมานแปลว่าเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยนะก็คือหนึ่งไม่ต้องทำแผน ความหมายที่มุสลิมว่านะหรือสองทำแผนแต่ใจไม่ยึดติดแล้วตกลงมันนั่นไหน เดี๋ยวเราจะถอดทีละคำทีละคำเมื่อกี้แปลภาษามลายูว่า senangkan olehmu akan dirimu daripada tadbir ไปดูตรงนี้ใหม่ภาษาหลักอาริฮนัฟซะกะ อาริฮเนี่ย จงทำให้สบาย อะไรล่ะนัฟซะกะ จิตใจของท่าน หรือกอลบะกะ นัฟซะกะในที่เนี่ยกอลบะกะ อธิบายได้ว่าหัวใจของเรา ให้สบายทำใจให้สบาย บางคนน่ะ ให้คำอธิบายว่านัฟซะกะยะนีฟูอาดะกะ เราจะใช้ความหมายอย่างไรก็แล้วแต่ก็หนีไม่พ้นที่คำว่าจิตใจ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงนี้ก็คือว่า ใจนะเป็นเรื่องของหัวใจไม่ได้เป็นเรื่องของบาดัน ไม่ได้เป็นเรื่องของร่างกายไม่ได้เป็นเรื่องของกายภาพ นะ หมายความว่าไงถ้าเป็นเรื่องของกายภาพเป็นเรื่องของร่างกาย มุสลิมต้องบอกว่า อาริฮจิสมะกะ ร่างกายของท่านจงทำให้มันสบายไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปวางแผนพูดง่ายๆไม่ต้องไปวางแผน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้พูดว่าอาริฮจิสมะกะนั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะร่างกายของเรามือของเราสามารถที่จะเขียนแผนได้ แต่นัฟซะกะในที่นี้หมายถึงกอลบะกะหัวใจเนี่ย นะหัวใจเนี่ยจะต้องไม่ยึดติดกับมัน นั่นแหละจึงจะสบาย อุลามะบางคนเนี่ยเขาแปลเป็นเขาเรียกว่ามัฟฮูมมุคอลาฟะห์ ถ้าเราเรียนเรื่องของอุซูลฟิกนะ การตีความ จาก สำนวนเนี่ยมันมีการตีความหลายแบบ มัฟฮูมอาดัด นะตีความเอาเป็นจำนวน นะตัวอย่างเช่นอย่างมัซฮับมาลิกีเนี่ยเวลาเขา บอกว่าที่หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรนะให้กล่าวซิกรอัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์33ครั้ง อัลฮัมดุลิลลาห์33ครั้งอัลลอฮุอักบัร33หรือ34ครั้งนี่เขาจะ ไม่ให้ขาดไม่ให้เกินเลยนะอันนี้เขาเรียกมัฟฮูมอาดัด เพราะฉะนั้นมัซฮับมาลิกีเนี่ยถ้าจะบอกว่า ทำน้อยก็ไม่ได้ ทำมากล่ะทำมากก็ไม่ได้เขาถือว่าบิดอะห์เลยเพราะฉะนั้น33กับ33เวลาที่เราจะทำหลังละหมาดซิกเก็ตหลังละหมาดถ้าตามมัซฮับมาลิกีเนี่ยนะ โอ้วันนี้เรานึกถึงอัลลอฮ์มากเราจะซุบฮานัลลอฮ์ให้มากกว่า33ถ้าตามมัซฮับมาลิกีเขาจะไม่เอาเขาจะยึดอันนั้นเขาเรียกว่ามัฟฮูมอาดัดคือเอาตัวเลขที่ท่านนบีบอกมาเป็นความเข้าใจ มันมีหลากหลายในเรื่องของการตีความออกมาเนี่ย ทีนี้ อุลามะบางท่านเนี่ยเขาตีความออกมาเป็นมัฟฮูมมุคอลาฟะห์ก็คือว่าเอาความเข้าใจตรงกันข้ามที่จะบอกที่จะพูดถึงในตรงที่ในที่นี้ก็คืออริยนัฟซะกะทำใจให้สบายความหมายอ่ะ ในที่ก็หมายถึงลาตักลับอย่ากังวล แสดงว่ามันเป็นเรื่องอะไรกายภาพป่ะไม่ใช่เป็นเรื่องของหัวใจ อย่ากังวลมีนัตตัดบีรีกับการวางแผนงาน นะ มีแผนแต่ว่าอย่าไปยึดติดอย่าไปกังวล ไปดูความหมายขยายความ artinya daripada berfikir dalam pekerjaan kut ความหมายในตรงเนี้ยตรงที่ว่า ทำใจให้สบาย นะทำใจให้สบายอ๋อเมื่อกี้อีกความหมายที่บอกว่าอะไรนะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าหมายถึง เรื่องของตัดบีรเนี่ยนะ ตัดบีรเนี่ยมันมีหลายแบบ แบบที่มุบาห์อนุญาต แบบที่ มักบูล แบบที่ยอมรับให้ทำได้ให้มีได้การวางแผนเนี่ย แล้วก็แบบมักมูม นะแบบมัดมุมมัดมุมก็คือว่า น่ารังเกียจ นะ เพราะฉะนั้นการวางแผนเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะการวางแผนเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิด เพราะก็ปรากฏว่ามีหะดีษเหมือนกันพูดถึงเรื่องของการวางแผน ว่าไง อัตตัดบีรุนิสฟุลไอชี หรือนิสฟุลมะอีชะ การวางแผนนั้นเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิต นั่นหมายความว่าถ้าไม่มีชีวิตของเราไม่มีการวางแผนก็มันก็จะสเปะสปะ เสมือนหนึ่งว่ามันไม่มีชีวิต นะไม่มีการดำเนินชีวิตที่ดี นะด้วยเหตุนี้เนี่ย เรื่องของการวางแผนเนี่ย นะโดยภาพรวมก่อนนะเป็นเรื่องที่อนุญาตเป็นเรื่องที่มุบาห์ ทีนี้อาริยนัฟซะกะบิตตัดบีรเนี่ย senangkan olehmu akan dirimu daripada tadbir จงทำใจให้สบายจากการวางแผนเนี่ยความหมายก็คือว่า daripada pekerja daripada fikir มันเป็นเรื่องของความคิดความคิดของเราเนี่ยจะต้องสบายๆกับแผนที่เราวาง นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ นะทำใจให้สบายๆ Di dalam pekerjaan pun ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหา อาหารที่เราจะบริโภคอาหารที่เราจะกินเรื่องของ การหากินนะ แผนของการหากินของเราอ่ะ เราจะต้องทำใจให้สบายๆ Dan ทำไมเขาใช้โกสรู้ไหมโกสทำไมไม่ใช้คำว่าต่ออาม นะ โกสเนี่ยเป็นอาหารหลักถ้าต่ออามเนี่ยมันจะกว้างไหม ต่ออามเนี่ยมันจะเป็น ต่ออามเนี่ยมันจะเป็นอะไรอ่ะ อาหารหลักอาหารรองเนี่ยมันเข้าไปในต่ออามหมดแต่โกสนี่หมายถึงอาหารหลัก ถ้าโกสของเราของคนไทยก็คือข้าวใช่ไหมยกเว้นชาวอีสานก็คือข้าวเหนียวนั่นแหละเขาเรียกว่าโกส นะแต่ถ้าต่ออามเนี่ยส้มตำอะไรเข้าหมดนะลาบน้ำตกเข้าหมด แต่ไม่ใช่กูด นะที่เราแสวงหา ก็คืออาหารหลักคือเราหาเงินเพื่อที่จะซื้ออาหารหลักนะ ในการหาเงินเพื่อซื้ออาหารหลักเนี่ย เราก็ต้องมีการวางแผนนั่นเองใช่ไหม ก็นั่นก็คือตัดบีร จะวางแผนอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการหากูดเนี่ย ก็ต้องทำใจให้สบายเถอะ Dan rezeki หรือว่าหาปัจจัยยังชีพอื่นๆนอกเหนือจากอาหาร นะหนทางที่เราจะได้มาซึ่งริสกีก็เช่นเดียวกัน นะแผนที่เราวางไว้ ทำใจให้สบาย นะลาตักละอย่าไปอะไรนะอย่ากังวล นะจนกระทั่งว่า มันเหมือนกับจะไม่มีความสุขอ่ะชีวิตนะ แบบมีแบบแผนมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นแบบแผนที่เรามีเนี่ยมีได้แต่ว่าอย่าไป อะไรนะอย่าไปยึดติดว่ามันจะต้องเป็นไปตามนั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ถ้าตามหลักตะซอวุฟแล้ว เวลาที่เราวางแผน แล้วเราไปยึดติดกับมันเขาเรียกว่าเอียติมาตไปเอียติมาต นะว่ามันจะต้องเป็นไปตามแผน นะ ซึ่งแผนนั้นนะอาจจะได้รับความสำเร็จตามที่คาดหวังก็ได้หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้แต่ที่แน่ๆก่อนที่มันจะไปถึงจุดนั้นน่ะระหว่างทางน่ะเราไม่มีความสุขแล้ว มันก็จะทำให้เส้นทางชีวิต วิถีชีวิตของเราเนี่ยยากลำบากด้วย เพราะฉะนั้นอาริฮนัฟซะกะหมายถึงอาริฮกัลบะกะทำใจให้สบายสบาย Dan barang yang lain new นะ lain daripada qut dan rezeki และอื่นๆอีกเช่นเดียวกัน นะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็ตาม Daripada barang yang ditakut ซึ่งที่เราเกรงว่ามันจะเกิดขึ้น เขาบอกว่าอีก3 เดือนข้างหน้าเนี่ย เศรษฐกิจจะตกต่ำ นะ อากาศจะเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นอย่างนี้เราก็กลัวเลยต้องมีการวางแผนป้องกันไว้ก่อนถามว่าได้ไหมได้ก็วางแผนไปแต่อย่าไปเอียติมา อย่าไปเอียติมา อย่าไปยึดติดนะอย่าไปยึดติด